ทุกคนเห็นกรอบสี่เหลี่ยมบนหน้าจอตรงนี้ไหมครับ มันคือพื้นที่สำหรับโฆษณา และทุกคนคงเห็นว่ามันไม่มีอะไร มันว่างเปล่า ใช่ครับ ช่อง Jinzwaru ไม่มีโฆษณา สามารถติดต่อได้ที่อีเมลด้านล่าง หรือเพจ Jinzwaru โดยตรง รักนะ ราคาไม่แพง Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะครับ และข่าวครั้งนี้เนี่ยคือการอัปเดตครั้งต่อไปของเกม League of Legends Wild Rift ใน patch หน้าครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าเกม League of Legends Wild Rift ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมขึ้นมามากมาย เพราะว่าตอนนี้พนักงาน Riot ของเราเองได้ทำการพักผ่อนประจำปี เป็นระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ด้วยกัน ดังนั้นทุกท่านก็น่าจะเข้าใจได้นะครับ ว่าทำไมตัวเกมถึงไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมมากนัก และไม่มีการเคลื่อนไหวจากผู้พัฒนาเท่าที่ควร และนี่นะครับก็คือเหตุผลที่ทำไมเกม League of Legends Wild Rift ยังไม่มีข่าวคราวอะไรหลุดออกมา แต่ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงซะช่อง Jinzwaru ก็จะพยายามหาคอนเทนต์อื่นๆ มาให้ทุกท่านได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า เรื่องของเรื่องนะครับนั่นก็คือ ตอนนี้ทางช่อง Canzero ได้ทำการเจาะตัวไฟล์ของเกม League of Legends Wild Rift มาให้เราดูกันแล้วนะครับ ว่าอีเวนต์ต่อไปนั้นจะเป็นอีเวนต์อะไร ซึ่งอีเวนต์ที่กำลังจะเข้ามานะครับนั่นก็คืออีเวนต์ Fire vs Ice หรือไฟปะทะน้ำแข็งนั่นเอง โดยถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการพิจารณาดูดีๆแล้ว จะรู้ว่าใน patch 2.4 นั้นจะมีแชมเปี้ยน 3 ตัวละครด้วยกันที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift นั่นคือตัวของ Thresh ที่จะมาภายในเดือนนี้ ตัวของ Nunu และตัวของ Brand จะมาในเดือนกันยายน นั่นก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เรารู้ว่ากิจกรรมนี้จะมา นั่นก็เพราะว่าช่อง Canzero ช่อง Wild Rift ที่ทำการขุดไฟล์ของเกม ได้ทำการเผยแพร่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับท่า Recall หรือว่าท่าวาร์ปกลับบ้าน ซึ่งท่าดังกล่าวจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ
I come and go at unpredictable times. That is Akshan's thing. I come and go at unpredictable times. That is Akshan's thing. I come and go at unpredictable times. That is Akshan's thing.
ซึ่งในท่าดังกล่าวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นไฟและน้ำแข็งนั้นวนหากันนะครับ แล้วก็ทำการวาร์ปกลับบ้านไป ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าเท่มากๆเลยครับ และนอกจากนี้เองยังมีท่าวาร์ปใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับ
I come and go at unpredictable times. That is Akshan's thing.
I come and go at unpredictable times. That is Akshan's thing. I come and go at unpredictable times. That is Akshan's thing. I come and go at unpredictable times. That is Akshan's thing.
ส่วนใครนะครับผมที่ไม่รู้ว่าตัวละครอย่าง nunu และตัวละครอย่าง Brand นั้นเป็นตัวละครแบบไหน ผมจะอธิบายให้เข้าใจสั้นๆง่ายๆนะครับ ตัวละคร nunu นะครับเป็นตัวละครสายแท้งนะครับที่สามารถเล่นเวทได้เหมือนกัน โดยความสามารถหลักๆของตัว nunu นะครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเคลียร์ป่าเก่งมากๆเลย เพราะตัวละครนี้นะครับมี skill หนึ่งที่เรียกได้ว่าเหมือนกับ smite อันที่ 2 เลยครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะให้พูดแล้วตัวละครนี้เป็นตัวละครที่สามารถคุม Objective ได้เก่งมากๆเลยครับ โดยแต่ละ skill ของพี่แกนะครับบอกเลยว่าโหดจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเป็น skill passive นะครับที่สามารถเพิ่มความสามารถให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ โจมตีได้ไวมากยิ่งขึ้นไหนจะเป็นการ gank ที่สุดยอดของตัว nunu เอง ที่สามารถปั้นหิมะไล่ gank ตามเลนต่างๆ ได้ เพราะด้วยตัวของ nunu เองที่เป็นป่าทำให้เขาเองสามารถไป gank ตามเลนต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นนะครับบอกเลยว่าปั้นหิมะแต่ละทีนี่มีแต่ความมันอย่างแน่นอน เพราะ damage ของพี่แกก็ไม่ใช่เบาๆ ไหนจะเป็น skill 3 ที่สามารถทำการ slow ศัตรู แล้วเกิดว่าเราโชคดีทำให้ศัตรูนั้นอยู่ในวงได้ รับรองเลยครับว่าศัตรูนั้นขยับหนีไปไหนไม่ได้แน่ๆ เพราะโดนล็อกไว้นั่นเอง ซึ่ง skill นี้เป็น skill ที่ดีมาก หากใช้ได้ถูกจังหวะในจังหวะ teamfight เรียกได้ว่าเป็น CC แบบหมูได้เลยครับ และ skill ultimate ที่ผมขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเล่นสายเวทรับรองว่ามีสะดุ้งอย่างแน่นอน ซึ่ง skill นี้นะครับตัวของ nunu จะทำการอยู่กับที่และชาร์จพลังไว้ และเมื่อทำการปลดปล่อยจะทำการสร้าง damage ได้รุนแรงมากๆ ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าถ้าจังหวะ teamfight nunu ได้ปล่อย ulti กลางวงแล้วก็ตัวละครที่อยู่ใกล้จุกแน่นอนเลยครับ ซึ่งตัวของ nunu นะครับก็สามารถเล่นได้ทั้ง 2 สายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของกึ่งแท้งรับ damage ช่วยเหลือเพื่อนคอยไปเติมในเลน หรือว่าใครนะครับผมจะเล่น nunu เป็นสายเวท อันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดแปลกมากเกินไปนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้ง 2 สายเลย ปั้นลูกบอลมาแต่ละทีนี้รับรองเลยว่าสะดุ้งอย่างแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับชอบเล่นสายไหนลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ มาถึงตัวละครอีกหนึ่งตัวครับนั่นคือตัวของ Brand ตัวละครตัวนี้นะครับผมน่าจะถูกใจ สาย mage อย่างแน่นอน หลายคนคงรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยอยากเล่น support แต่รู้สึกว่าเล่น support เนี่ยมันเป็นการช่วยเพื่อนมากจนเกินไป ผมอยากบู๊เหมือนกันแต่ผมก็ไม่อยากอยู่เลนคนเดียว ดังนั้นแบรนด์นะครับจะกลายเป็นแชมเปี้ยนที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างดีมากๆเลยครับ เพราะตัวละครนี้นะครับบอกเลยว่าทำ damage ได้เก่งมากๆ และทำ damage แบบเป็น AOE หรือทำ damage แบบเป็นหมู่ด้วย ซึ่งการทำ damage แบบนี้นะครับบอกเลยว่าในจังหวะ teamfight เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวของแบรนด์สามารถปล่อย skill ได้เต็มๆ damage ล้นเหลืออย่างแน่นอนครับซึ่งตัวละครอย่างแบรนด์นะครับสามารถไปได้ทั้ง 2 ตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ mid lane หรือว่าจะเป็นตัวของ support ซึ่งมันก็เด็ดพอๆกันทั้งคู่เลยครับ mid lane ก็กดดันเลนเก่งทำ damage ได้เยอะอยู่เลนสบายศัตรูอยู่ลำบากอะไรแบบนี้นะครับส่วน support เองก็ไม่แพ้กันครับตัวละครไหนที่อยู่ในระยะ skill ของแบนบอกเลยครับผมว่าลำบากแน่นอนครับเพราะ skill แต่ละอย่างของพี่แกนั้นเน้นการเผาทำลายทำ damage แบบเป็น AOE ซึ่งในจุดนี้เองทำให้แบนได้เปรียบมากในการกดดันศัตรูนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องจริงๆครับสำหรับตัวของแบนทำ damage ได้ดี มี stun CC กดดันเลนก็โหดใครนะครับผมที่ชอบเล่น mage แบบสายทำลายล้าง ตัวของแบนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วคำถามก็คงลามมานะครับว่าสุดท้ายแล้วตัวของเทรดจะมาเมื่อไหร่ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับผมว่าเดือนนี้เนี่ยยังไงซะเทรดเนี่ยก็ถูกวางแผนไว้ว่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นคำถามถามว่าจะมาวันไหนนั้น ทางผมเองยังไม่สามารถตอบได้จริงๆครับ ยังไม่มีข่าวหลุดหรือว่ายังไม่มีข้อมูลใดๆโผล่มาให้เรานั้นได้รู้เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีข่าวออกมาเมื่อไหร่ ตัวผมเจมส์ Jinzwaru จะรีบนำข่าวมาบอกทุกท่านอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เร็วกว่าเดิมนะครับ ก็สามารถไปกดไลค์เพจ Jinzwaru ไว้ได้เลยนะครับ รับรองเลยว่าได้ดูก่อนเพื่อนอย่างแน่นอนครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของข้อมูลล่าสุดในเกม League of Legends Wild Rift นะครับ ก็ถือว่ารอกันต่อไปนะครับ เพราะอีกไม่นานนี้แชมเปี้ยนตัวใหม่ๆ ก็กำลังจะเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift อย่างแน่นอน ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผม ก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า